สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับโอมี่อีกแล้วนะครับ ที่ Nissan เอ็มเพลบางแคแห่งนี้นะครับ วันนี้โอมี่อยู่กับตัว Nissan Navara King Cab SL นะครับ วันนี้นะครับโอมี่จะพามาดูกระบะแต่งซิ่งนะครับสำหรับสายแต่งซิ่ง แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพาไปดูตัวรถโอมี่ขออนุญาตแนะนำราคารถแล้วก็โปรโมชั่นก่อนนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถนะครับ เพียง 39,900 บาทเท่านั้น แล้วก็ผ่อนนะครับอยู่ที่ 9,590 บาทนะครับ 7 ปีหรือว่า 84 เดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาชมตัวรถได้เลยนะครับ ตามโอมี่มาเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ โอมี่ขอแนะนำด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ เป็น กระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับดุดันสปอร์ต แล้วก็ไฟหน้านะครับ เป็นฮาโลเจนนะครับ ฮาโลเจนแสงสีเหลืองนะครับ ให้ความสว่างนะครับ ใกล้เคียงกับแสงธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ แล้วก็พิเศษมากไปกว่านั้นนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ เป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ แล้วก็พิเศษมากไปกว่านี้นะครับ พิเศษนะครับ มาพร้อมกับยางแล้วก็ล้อแม็กแต่งซิ่งขอบ 18 แบบนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เป็นสายแต่งซิ่งนะครับ อยากได้ขอบ 18 โอมก็จัดให้เลย มีล้อแม็กให้เลือกหลายลายหลายแบบมากๆนะครับ หรือสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เอาไปใช้งานเป็นบรรทุกนะครับ เน้นเป็นบรรทุกส่วนมากลูกค้าจะติดเป็นขอบ 16 โอมก็มีล้อแม็กขอบ 16 เนี่ยให้ลูกค้าได้เลือกเหมือนกันนะครับ หลายลายหลายแบบมากๆนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบลายไหนนะครับ inbox มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ มือจับนะครับจะเป็นสีดำด้าน ตัวนี้ลูกค้าเห็นไหมครับ พิเศษมากๆเลย เรามาพร้อมสติกเกอร์นะครับ คาดคำว่านาวาร่านะครับ สติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบได้ โอมให้ลูกค้าออกแบบได้เลยว่าลูกค้าจะเอาลายไหนแบบไหน โอมมีแบบมีลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ กันชนนะครับ เอ๊ะขอโทษที เป็นบันไดข้างนะครับ สีดำนะครับ ใช้งานได้จริงเหยียบขึ้นลงได้ ตัวนี้นะครับฟิล์มเราติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกกาเซียนะครับ รับประกันฟิล์มให้นะครับ ฟิล์มอย่างดีมีคุณภาพนะครับ ตัวนี้ ถัดมาด้านนี้เลยครับ ด้านนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ออกรถกระบะนาวาร่าไปนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการไปบรรทุกนะครับ อยากได้คอกโอมติดคอกตัวนี้เพิ่มให้นะครับ จากตรงขอบกระบะขึ้นไปเนี่ยประมาณ 1.6 เมตรให้นะครับ ก็คือติดตั้งให้เป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้นะครับ ลูกค้าต้องออกรถภายในเดือนนี้ โอมให้เวลาถึงวันที่ 15 สิงหานะครับ ออกรถกับโอมได้เลยนะครับ ด้านหลังแล้วก็มีคิ้วล้อแบบนี้ให้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับเรามีกันชนท้ายสีดำที่เป็นทรงห้างให้นะครับ ใช้งานได้จริงสะดวกสบายในการขึ้นลงด้วยนะครับ ซื้อรถกับโอมพิเศษมากไปกว่านั้น นอกจากจะเป็นชุดแต่งแล้วนะครับ เรายังมี liner นะครับของนิสสันแท้ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เรียกได้ว่าซื้อรถที่นี่นะครับกับโอมนะครับ ของแต่งของแถมในโอมจัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวพาดูข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวตามโอมไปดูข้างในตัวรถได้เลย เดี๋ยวโอมมี่ขออนุญาตพาดูข้างในนะครับ ข้างในตัวนี้เป็นพวงมาลัย3ก้าน แต่ตัวนี้นะครับมันจะไม่มี multifunction เหมือนตัวท็อปๆนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับแอร์แบ็ก2คู่หน้าเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะครับ แล้วก็แอร์นะครับเป็นแอร์ manual นะครับ สามารถเลือกได้ แล้วก็เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual เกียร์กระปุกนั่นเองนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้อมจะมีเบาะ cab นะครับ ใส่ให้ติดตั้งให้แล้วก็จะมีผ้ายางปูพื้นให้ทั้งด้านหลังด้านหน้าเลยนะครับ พิเศษนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้านั่งด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวว่าแอร์ด้านหน้าจะมาไม่ถึงเพราะเรามีแอร์หลังให้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นออกรถก็คือ 39,900 บาทนะครับผ่อน 9,590 บาทนะครับ 84 เดือนหรือว่า 7 ปี พิเศษมากไปกว่านั้นนะครับ ที่ลูกค้าเห็นนะครับ ภายในตัวรถหรือรอบตัวรถที่โอมพาแนะนำพาดูรถชมรถนะครับ พิเศษมากไปกว่านั้นแล้ว พวกชุดแต่งอะไรต่างๆล้อแม็กอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่โทรมาซื้อรถกับโอมนะครับ ที่เบอร์ 092 866 6554 นะครับ โอมแถมเบาะหนังให้ลูกค้าฟรีทั้งคันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ